เทพเปิดไฟให้ดูนะ ระบบไฟของเราก็จะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่ตัวบังโคลนของตัวพ่วง สวิตช์อยู่ขวามือ ตัวรถมอไซค์ติดแล้ว ไฟตัวพ่วงก็จะติดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ไฟท้าย เบรก นะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวข้างซ้ายนะครับ ก็จะติดพร้อมกับตัวรถมอเตอร์ไซค์เลย ไม่ไฟเขาค้าง หลอดหน้าขาดเปล่า หลอดหน้าข้างซ้ายอ่ะ นั่นแสดงว่าต้องมี รีเลย์กระพริบน่าจะขาด น่าจะเป็นที่ของตัวรถนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องเช็คให้เขาอีกทีหนึ่ง หมุนรอบรถให้หน่อย ไปเลย พวกรุ่น standard ของเราก็จะมีผ้าใบ ผ้าคลุมตัวพ่วงให้ไปทุกคันนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในราคานี้ทั้งหมดเลย นะครับตะแกรงหลัง ที่จับเราก็จะทำเป็นสแตนเลส สวยงามเลยนะครับรุ่นนี้ โอเค ภายในเบาะ เราก็ เย็บเป็นลวดลายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าลายบันได ลายมาตรฐานที่เราใช้อยู่ ตัวภายในก็จะบุหนัง นะครับ มีลวดลาย โทนรถของลูกค้าเป็นเบาะสีดำเราก็ใส่เป็นตัวสีดำไปเลยนะครับ ตัวเบาะก็เป็นสีดำเลย แล้วก็พักแขน แล้วก็อุปกรณ์ ถอดพ่วงเราก็สามารถ เราให้ไปด้วยนะครับ โอเค ก็จะมีสามารถถอดตัวพ่วงกับตัวรถแยกออกจากกันได้เลย นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ตัวกันสะบัดด้านหน้าหนึ่งตัว แล้วก็ น็อตจุดยึดด้านล่างเห็นไหมครับ ตัวบานพับ ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ ตรงกลาง อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วตัวยึดด้านหลัง ตัวนี้ทางเราใส่เสริมไปมันจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับ ขับขี่ปลอดภัย นะครับ ก็จะมี4จุดหลักๆที่เป็นจุดยึดของตัวพ่วงนะครับ แล้วก็ระบบไฟปลั๊กไฟเราก็จะทำ ไว้ให้นะครับ <coughs> เป็นปลั๊กไฟสามารถถอดออกแล้วก็แยกตัวพ่วง กับตัวรถออกได้เลย ตัวปลั๊กไฟเราจะซ่อนไว้ด้านล่างนะครับด้านล่างของตัวรถ โอเคครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับผมร้านสุนามิสุนามิมอเตอร์ไซค์ sidecar สุนามินะครับ เบอร์ติดต่อ 0870854576 ช่างตั้มนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์ ถ้าลูกค้าสนใจ เข้ามาชมก็แวะมาได้นะครับก็มีรถของลูกค้าที่สั่งทำก็อยู่ในร้านแล้วก็ทำไปส่งไปนะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอำเภอบางบ่อ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ รุ่นนี้ เวปป้าติดตั้งตัวพ่วงใหญ่หน้าสั้นนะครับตัว standard อุปกรณ์เป็นสแตนเลส ทั้งหมดตัวที่เงาเงา โอเคนะครับ ราคา 47,000 บาทพร้อมติดตั้งเลยแต่ว่าลูกค้าต้องนำรถมาที่ร้านหรือว่าถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพก็ เราสามารถไปรับไปส่งให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคิดค่าน้ำมันค่าอะไรกันไปนะครับโอเคถ้าอยู่ไกลก็ติดต่อมาได้นะครับเราก็มีรถวิ่ง แล้วก็ วิ่งไปรับไปส่งให้ได้ก็ต้องดูระยะทางกันไปนะครับโอเคสวัสดีครับ